สวัสดีครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่สนใจการเลี้ยงแมลงวันลาย โดยเฉพาะการเลี้ยงแบบครบวงจร ครบวงจรคือหยังคือเราสามารถเฮ็ดเองได้ตั้งแต่การ เพาะไข่จากเป็นระยะไข่กลายเป็นหนอน จากหนอนกลายเป็นดักแด้ จากดักแด้กลายเป็นแมลงบิน แล้วก็สามารถเก็บไข่นำมาฟัก เองได้โดยที่เราสามารถเฮ็ดเองได้ ก็ให้พี่น้องกดติดตามเราไว้เด้อเพราะว่าเราสิมีคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการเลี้ยงแมลงวันลายแล้วก็แบบครบวงจรแล้วก็เฮ็ดให้โดยวิธีการที่ลดต้นทุนให้ต่ำที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้เนาะก็ให้พี่น้องกดติดตามได้เราก็สิเฮ็ดคลิป ประมาณนี้เป็นแนวทางให้พี่น้องอยู่เรื่อยๆสำหรับคลิปนี้เราก็สิ มาพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการจัดการ ในการดูแล หนอนระยะอนุบาล ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยหลังจากที่เราฟักไข่ไปแล้วเนี่ย เขาฟักเป็นหนอนออกมาแล้วเราสิมีการจัดการแบบใดใส่อาหารหยังเลี้ยง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งหน้างาน นำกันครับครับสำหรับคลิปนี้เราก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งพัฒนาการของหนอนที่เรา เพาะเราฟักไปแล้วเนาะถ้าพี่น้อง อ่าอยากรู้วิธีการเพาะการฟักใส่อาหารหยังในการ เลี้ยงเขาในระยะ ฟักใส่อุปกรณ์หยังแหน่ ก็พี่น้องก็สามารถไปเบิ่งคลิปที่เราได้เฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้นะเพราะว่าเราสิอัปเดตคลิป อ่าให้พี่น้องอยู่เป็นเรื่อยๆเนาะเกี่ยวกับการเลี้ยงแมลงวันลายแบบครบวงจร สำหรับหนอนที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นหนอนที่เราเพาะได้ประมาณสามมื้อเนาะพี่น้องสามมื้อนี่ หนอนเขาจะฟักออกจากไข่นี่ก็ประมาณ สองถึงสาม วันหรือ สามถึงสี่ วันแล้วแต่อากาศเนาะถ้าอากาศร้อนเขาก็ฟักไวถ้าอากาศเย็นก็อาจจะยืดออกไปมื้อสองมื้อ นี่ก็ตอนนี้เขาก็จะเริ่มฟักแล้วเนาะตอนนี้ฟักออกออกบ่ทันหมดดอกพี่น้องก็คือ ก็มีทยอยฟักออกอยู่เรื่อยๆ นี่ก็เป็นหนอนที่ฟักออกไปแล้วเนาะเขาก็ลงไปสู่อาหาร ที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้อยู่ด้านบนนี่ก็จะเป็นไข่ที่ยังฟักบ่ทันหมด ที่เหลือนี่ก็เป็นไข่ส่วนหนึ่งที่ฟักบ่ทันหมดแล้วก็ เป็น ปอกหรือเปลือกไข่เนาะแต่ค้างอยู่ด้านบนส่วนตัวหนอนเขาฟักลงไปแล้วที่ฟักไปแล้วเขาจะหล่นลงไปสู่อาหารอาหารที่เราเตรียมไว้ก็ค่อนข้างเปียกแฉะ หลังจากผ่านไปแล้ว ห้ามื้อเนาะ ห้ามื้อว่า พัฒนาการเขาเป็นจั่งใดหนอนอยู่นี่ประมาณอายุหกวันเนาะที่เราเพาะไปแล้ว อาหารจากที่เราให้แฉะๆเนาะที่เราเพาะ ค่อนข้างแฉะในที่แรกตอนนี้ก็จะเริ่มร่วน เราสิรู้ได้จั่งใดว่าเราจะเติมอาหารได้ตอนใดเติมแบบใด จากที่อาหารเราให้แฉะๆตอนนี้จะเริ่มร่วนนั่นแสดงว่าอาหารเขาเริ่มจะหมดหรืออาหารแห้งนั่นแสดงว่าอาหารหมดเด้อพี่น้อง ทีนี้เราต้องต้องมาเริ่มเติมให้เขาเลยเด้ ก็อยู่ประมาณห้ามื้อถึงเจ็ดมื้อนะครับเราจะเติมอาหารให้เขา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการเติมอาหาร อาหารที่เอามาให้เขากินก็กินได้หลากหลายเด้พี่น้อง พวกเศษอาหาร เศษผักผลไม้พวกนี้ก็สามารถเอามาเติมให้เขาได้ แต่ตอนนี้เขาก็ยังเป็นตัวอ่อนอยู่ ถ้าเป็นไปได้ ก็ใส่อาหารที่ มันค่อนข้างอ่อนนุ่มเนาะ ตอนนี้ เรามีน้ำแกงเนาะ เป็นแกงข่าไก่ที่กินบ่หมด แต่ก่อนเราต้องอาจจะไปต้อง แต่ก่อนเราอาจจะต้องเอาไปเทถิ่ม เอาไปให้หมา แทงน้ำแกงพวกนี้อาจจะต้องเทถิ่ม แต่ตอนนี้ถ้าเราเลี้ยงหนอนชนิดนี้แล้วเราบ่ต้องเทถิ่มเด้พี่น้อง แต่ว่าเราสิมาเท แบบนี้ให้เขากินเลยบ่ได้ เราต้องมีส่วนผสมก็คือเราใส่ห้ำเนาะ อันนี้ใช้เป็นลำหยาบเด้อ ลำหยาบเติมลงไปจักหน่อยครับ ให้พอข้นเด้อ เพราะว่าถ้าเราเติมลงไปแช่ๆแบบนี้ หนอนเขาจะไต่ออกเด้ เพราะว่าเขาก็บ่ชอบแช่ปานใด เราก็เอามาคนกับห้ำแบบนี้เนาะ ถ้าพี่น้องมีผัก มีเศษผัก เศษผลไม้ เศษ อาหาร โดยเฉพาะเศษผักผลไม้ถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องสับๆให้เป็นชิ้นน้อยๆเนาะ เพราะว่าเขาจะกินได้ง่ายขึ้น ตอนนี้เรามีน้ำแกง อ่า น้ำแกงมันเป็นน้ำตัวส่วนใหญ่ เราก็เอาห้ำเติมลงไปเป็นตัวเติมตัวเสริม เพราะว่าเขาจะได้ใหญ่เร็วเนาะ เพราะว่าห้ำก็มีสารอาหารดีคือกัน แล้วก็ที่สำคัญ อ่า ห้ำหยาบหรือรำหยาบเนี่ย เขากินไปแล้วเนาะ ก็ ก็จะเฮ็ดให้ bedding อ่า หรือหม่องอยู่หม่องเซาของเขาเนี่ย มันร่วนขึ้น เพราะว่า แกบห้ำหยาบนี่ก็มีส่วนผสมของแกบ เป็นแกบบดเนาะ ก็เฮ็ดให้ หม่องอยู่หม่องเซาของเขาร่วน แล้วก็กลายเป็นปุ๋ยได้อย่างดี อ่า นี่เราผสมเรียบร้อยเราก็เติมลงไปเลยครับพี่น้อง เติมลงไป นี่เป็นอาหารให้เราเติมให้เขาในระยะ อาทิตย์แรกเนาะ ห้าถึงเจ็ดวันแรกเนี่ย เติมได้ดูส่ำใด ก็เบิ่งสังเกตจากการกินของเขาได้พี่น้อง ถ้า มันแห้งเนาะ ถ้าหมองอยู่หมองเซาอาหารเขาเริ่มแห้งเราก็สามารถเติมได้เรื่อยๆ ครับนี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราเฮ็ดออกมาเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะ สำหรับผู้ที่สนใจการเลี้ยงแมลงวันลายสำหรับ นำไปลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ นอกจาก ลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ได้แล้ว เศษอาหารที่เรานำมาให้เขากินเนี่ยเป็นสิ่งที่เหลือจากครัวเนาะ เป็นขยะ สด การที่เราเลี้ยงหนอนชนิดนี้นอกจากได้หนอนไปเลี้ยงสัตว์แล้วเราก็ยังได้กำจัดขยะ ผลพลอยได้จากการเลี้ยงหนอนชนิดนี้ นอกจากกำจัดขยะได้หนอนเลี้ยงสัตว์แล้วเรายังได้ปุ๋ยนำเด้พี่น้อง เพราะว่าหลังจากที่เขาย่อยเขากินไปแล้วเนี่ย เขาขับถ่ายออกมาเนี่ยเขาเอิ้นปุ๋ยขี้หนอนเป็นปุ๋ยหมักอย่างดี สามารถเอาไปใส่ต้นไม้ เฮ็ดให้พืชผักของเราเจริญงอกงามได้อย่างดี พี่น้องสนใจอยากเลี้ยงแมลงวันลายแบบครบวงจร หรืออยากได้ไข่ไปเพาะไปฟักเราก็มี ส่งให้พี่น้องอยู่เรื่อยๆเนาะก็ Add ไลน์หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด ศูนย์ สอง แปด เจ็ด หก สาม เฮาก็จัดส่งให้พี่น้องเกือบทุกมื้อแหละพี่น้องก็ทักไลน์หรือโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้นี่ แล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตามเฮาไว้เด้อถ้าสนใจอยากเลี้ยงแมลงวันลายแบบครบวงจร กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อเพราะว่าเฮาสิอัปเดตคลิปใหม่อยู่เรื่อยๆพี่น้องก็จั่งสิบ่พลาด คลิป ที่เฮานำเสนออยู่พี่น้องอยู่เป็นประจำเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้า สิพาพี่น้องไปเบิ่งหนอนระยะขุน หรือขั้นตอนต่างๆในการเฮ็ด เลี้ยงหนอนแมลงวันและ แมลงวันลายแบบครบวงจรนี่ มีขั้นตอนหยังแหน่แล้วก็อาจสิมีปัญหา ระหว่างการเลี้ยงเราอาจจะเจอหยังแหน่แล้วก็แนวทางในการแก้ปัญหาเราก็สิเฮ็ดคลิปอัปเดตให้พี่น้องอยู่เป็นประจำสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าว่ากันใหม่สวัสดีครับ